สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องหมอฟ้ากันอีกแล้ววันนี้มาทำคลิป random นะคะในหัวข้อ สิ่งที่เขาอยากพูดอยากบอก กับคุณมากๆในตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากพูดอยากบอกกับคุณมากๆเลยในตอนนี้คืออะไรนะคะ ขอพลังงานของคุณและเขาหน่อยค่ะ พลังงานของคุณและเขาตอนนี้เป็นยังไง High Priestess ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนเนาะนะคะThe Sun แต่เรารู้กัน ก็มีความสุขดีนะคะ มันมีความสุขดีแหละ แต่ในบางครั้งมันนอยอะเนาะ <laughs> อารมณ์นอยนะ นอยกันบ่อยงอนกันเก่ง นะคะ ความสุขงั้นเป็นมันคือความสุขหลอกๆใช่ไหม ถ้าพูดแบบเนี้ยมันก็ไม่หลอกนะ The Sun น่ะมันมี จะบอกว่ามันมีจริงเลย <laughs> จริงใช่ปะ นะคะ อ่ะ Magician โอเค ตอนนี้น่าจะ งอนกัน นะคะ งอนกันแหละ นะ ดึงกันไปดึงกันมานะคะ โอเค ต่างคนต่างพัฒนาตัวเองเนาะ มันมีความรู้สึก อยากถอย เพื่อให้ต่างคนต่างได้อยู่กับตัวเองพัฒนาตัวเอง นะคะ เพราะว่าที่เบื่อเนี่ย เบื่อที่คนสองคนเนี่ย ไม่เข้าใจกัน เพราะหมอฟ้ามองว่าต่อให้ไม่ชัดเจนอ่ะมันก็มีความสุขอยู่ แต่ที่มันนอย มันเบื่อตอนนี้ก็คือคนสองคนเนี่ยเหมือนไม่จูนเข้าหากัน นะคะ เหมือนพยายามจัดการที่จะให้มัน ยิ่งพยายามที่จะเข้าไปจัดการ กับยิ่งรู้สึกว่า มันสเปะสปะ นะคะ ก็เลยเหมือนว่าต่างคนต่างถอยหยุดอยู่กับที่ถอย นะคะ เพื่อให้ สถานการณ์มันดี นะหมอฟ้ามีความรู้สึกว่าตัวเราสองคนนะ มันยังแฮปปี้กับการมีกันอยู่ แต่สถานการณ์ตอนนี้ แค่ถอยให้สถานการณ์มันดีไม่ได้ถอยเพื่อทิ้งกันนะ ไม่ได้อยากทิ้งกันหรอกนะคะ move on กี่ครั้งก็ตัดขาดกันไม่ได้ มันแค่อารมณ์มันไม่ได้ดั่งใจบางเรื่อง นะคะ ประมาณนั้น เราสองคนไม่ ไม่เคยหนีกันพ้น <laughs> ประมาณนั้นนะคะนั่นเอง ทีนี้มาดูกัน นะคะว่า พลังงานของธาตุน้ำธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุดินมาครบนะคะ คนวันจันทร์วันอาทิตย์วันเสาร์ วันพุธนะคะ มาดูกันเนาะว่าอารมณ์ความคิดความรู้สึกของเขาเวลานี้ที่มีต่อคุณ อารมณ์ความคิดความรู้สึกของเขาเวลานี้ที่มีต่อคุณ10ดาบอู้ my god นะคะ <coughs> มันเป็นความรู้สึกที่ หมดอะไรตายอยากเลยอะนะเจ็บปวด นะคะ คืออาจจะเป็นตัวเขา อยู่ตรงนี้เหมือนทนไม่ไหวเนาะ แต่เหมือนร่างกายเหมือนจิตวิญญาณอยู่ตรงนี้ อยู่กับคุณ นั่นแปลว่าการห่างกันครั้งเนี้ย ไม่น่าจะรอด <laughs> เขานะ เขาอะไม่น่าจะรอด นะคะ พยายามเยียวยาตัวเอง แต่จิตของเขา วนเวียนอยู่กับคุณแบบ ให้ดู นะคะ จิตของเขานั้น เหมือนวิญญาณออกจากร่างเลย <laughs> วนเวียนอยู่ที่คุณเอาจิตมาวุ่นวายแต่เรื่องของคุณนะคะ และเขาคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆแหละตอนเนี้ย นะเหมือนเริ่มมีไอเดียมีความคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ King of Cup King of Cup เนี่ยเป็นการเอาใจใส่เป็นการเข้าไปดูแลเป็นการง้อเป็นการ ใส่ใจนะคะ คุณอาจจะใส่ใจในความสัมพันธ์นี้ให้มากขึ้น นะคะนั่นเอง ว้าว มีการให้สัจจะด้วยนะ <laughs> หรือเขาเคยรับปากกับคุณรับปากกับตัวเองก็ได้ว่าเขาเป็นคนที่อยากดูแลคุณให้ดี นะคะอาจจะเป็นความรู้สึกที่มันเพิ่งเกิดขึ้นก็ได้ เขารู้สึกว่า เขา ใจสั่งมา เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันดีมาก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  จน เป็นคำพูดที่มันเป็นคำพูดศักดิ์สิทธิ์นะ Hierophant นะคะเป็นคำพูดศักดิ์สิทธิ์ก็คือเป็นคำพูดที่สาบานเป็นคำพูดที่สัญญา กับตัวเองแบบใช้ใจจริงๆนะคะนี่คือใจสั่งมาจริงๆนะคะ มั่นใจ มีความสุขใจ นะคะ Four of Swords โอเคแหละ ในความนิ่งเงียบนั้นในการที่ คือแต่ว่า เขาขออยู่กับตัวเองแบบนี้สักพัก เดี๋ยวจะไปง้อคุณแหละนะคะ เพราะเขาให้สัจจะกับตัวเองอยู่แล้วว่า เขาคิดว่าเขาจะเริ่มทำอะไรดีๆกับคุณแหละ เขาให้สัจจะกับตัวเองแล้วนะคะ ยังไงก็ไปง้อ ยังไงก็ไปหา แต่ตอนเนี้ย ขอให้ตัวเองแบบจากสภาพเนี้ย เป็นสภาพนี้ก่อน นะคะ ขออยู่กับตัวเองสักพักก่อน เดี๋ยวถ้าคุณเห็นเขาสภาพนี้เดี๋ยวสมน้ำหน้านะ <laughs> หรือว่าอะไร คือเป็นคนมีอีโก้มาก เขาเป็นคนมีอีโก้มากทุกคน เขาจะไม่ให้คุณเห็นสภาพเขาที่แบบแย่แบบ เลือดเซฟแบบว่าหมดเรี่ยวแรงร่างกาย หมด สภาพนะคะ อะไรแบบเนี้ย ไม่ หมดสภาพจริง นะคะ หมดสภาพมาก คุณจะไม่มีวันเห็นเขาสภาพนั้นนะคะ นะ เขาจะไม่ให้คุณสมน้ำหน้าเขา เขาจะต้องเป็นเดอะสตาร์ก่อน เขาจะต้องเป็นเดอะสตาร์ก่อน เขาถึงจะเข้ามาหาคุณได้ นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ย หมอฟ้ามองว่า เป็นมั่นเป็นเหมาะละ ยังไงก็มาง้อนะคะ เป็นไงก็มาง้อ อ่ะ ทีเนี้ย ขอดูหน่อย ยังไงก็ ใจสั่งมาอยู่ละ คุณล่ะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา คุณนี่ส่องเขาอะนะ จะส่องด้วยการไปดูดวง ก็ตามนะคะ บางคน ไม่ได้ส่องนะ <laughs> คอมเมนต์แบบชัดมาก แค่มาดูดวงก็คือส่องเขาแล้วลูก <laughs> นะ การมาดูดวงคือการส่องนะคะ จะส่องด้วยวิธีไหนมันก็คือการส่องนะคะ คือการอยากรู้เรื่องของคนอื่นนั่นแหละนะคะ นั่นเองเนาะ เถียงอีก <laughs> อ่ะ คุณก็มีความรู้สึกว่าตัวคุณน่ะ อยากหาวิธีที่จะทำให้คุณและเขาคืนดีกันรักกัน นั่นไง คนสองคนมีใจที่ตรงกัน นะคะ ก็ยังอยากให้ เราอยู่ด้วยกันแบบมีความสุข จริงๆมันความสุขมันมีอยู่แล้วแหละ มันมีแค่ความไม่สมอยากในบางอย่าง มันเลยแค่ถอยออกมานะคะ อ่ะ โอเค คุณก็คิดจะกลับไป อยู่แล้วนะคะ ว้าว เดวิล คุณขาดเขาไม่ได้ จริงไหม <laughs> Devil นะคะ มันเป็นพันธนาการที่รู้สึกว่า อึดอัดมาก อึดอัดเหลือเกินนะคะ มันเหมือนโดนเรียกอะ <laughs> นี่ สองเหรียญมาแล้ว คุณเหมือนคนโดนเรียกจิตอะแบบ กลับมานะ <laughs> แบบอารมณ์แบบคุณคิดว่าเขาอะเรียกจิตคุณแน่นอนเลยอะฉันต้องโดนต้องมนต์เขาทำเสน่ห์อะไรกับฉันหรือเปล่า นะคะ คนนี้อาจจะไปอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยซ้ำนะคะ มันเป็นพลังของความศักดิ์สิทธิ์ในความรู้สึกของเขานะไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกในใจอะไรก็ตามมันคือการ ที่อยากให้ คุณและเขาว้าว The Lover นะคะ นะ รักกันเหลือเกิน ที่รักนะคะ ที่รักปล่อยไปได้ยังไงนะคะ Two of Pentacles การให้อภัยอยู่ตรงนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> มันขาดกันไม่ได้หรอกเนาะนะคะ มาดูกันเนาะนะคะ โอเค มันเป็นความรักที่คุณก็ทนไม่ได้หรอกสภาพเนี่ย อันนี้ก็ห้อยหัว แต่อันนี้น่าจะแย่หนักนะคะ10 ดาบเสียบพุนไปทางล่างเลย เหมือนคนแบบ แบตหมด <laughs> เขาคือคนแบตหมดนะคะ คุณนี่ก็คิดมากคิดเยอะจนห้อยหัวละ มันอึดอัดมากนะคะ ทั้งคู่ตอนนี้คือก็ทรมานขั้นสุดนะคะ นะ เหมือนไปฝึกจิตตัวเอง ไปอยู่ในที่ของตัวเอง ยิ่งฝึก ยิ่งทุกข์มันคืออะไร นะคะ คือมันไม่ได้จะมีความสุขที่แท้จริงเลย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นรู้เลยว่าการปล่อย จิต ปล่อย มันต้องปล่อยที่จิตที่ใจเรานะคะ ต่อให้ถอยออกมา ปล่อย ให้เขาได้อยู่กับตัวเอง เราได้อยู่กับตัวเอง มันเป็นการแก้ปัญหาที่ถามว่า ดีไหม ดี แต่ เราต้องปล่อยให้เป็นด้วย ปล่อยที่จิตที่ใจของเราด้วยนะคะ เนาะ บางอย่างอ่ะ ก็ไม่ควรเอามายึดมาติดไว้ ลองว่างๆ มันอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำนะคะ ทุกอย่างจะ เกิด คือทุกคนน่ะ เวลานิ่งแล้วมันจะมีสติ พอมีสติมันก็เกิดปัญญานะคะ ในการหาทางออกเนาะนะคะ แต่เนี่ยทุกข์ใหญ่ทุกข์เข้าไป ใจก็เรียกร้องแต่เธอ อ่ะ นะ ขาดกันไม่ได้จริงๆนะคะ นี่มาดูกันเนาะว่า ถ้าตอนนี้เขาพูดได้เนี่ย เขาอยากพูดอะไรกับคุณเนาะนะคะ ถ้าพูดได้ในตอนนี้ สิ่งที่เขาอยากพูดอยากบอกกับคุณมากที่สุดในตอนนี้คืออะไร ฉันรู้สึกเหงา <laughs> เป็นไง เฮ้ย มีฉันนะ มีฉันก็นะ ฉันติดอยู่ในภาพของสองเรา นะคะ แบบมีฉันก็รำคาญ ไม่มีฉันก็เหงา เป็นไรล่ะ เป็นไรล่ะ โอเค ฉันไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ในขณะนี้ สิ่งนี้คืออะไร ฉันไม่สามารถสัญญาอะไรกับคุณได้ แต่เขาสัญญากับตัวเองนะคะ คือตอนเนี้ย ใช้ใจ นะคะ ใช้หัวใจ มากกว่า ใช้ใจอะ ใช้จิตอะ ใช้จิต หมอฟ้ามองว่าน่าจะเป็นการใช้จิตใจมากกว่าหัวใจเนาะนะคะ แบบมันลึกซึ้งแล้วแหละ นะคะ ความเจ็บปวด ความทรงจำอันเจ็บปวด ทำไมฉันถึงได้รู้สึกแบบนี้ ฉันไม่รู้จะเริ่มต้นจากที่ไหน ฉันไม่เข้าใจ โอ้ หลงทางไปใหญ่ละ ฮะ หลงไปไหนเนี่ย ทนไม่ได้แล้ว ฮะ <coughs> หวังว่าจะซื่อสัตย์กับคุณได้ แปลว่าเขาเหมือนคนที่หลอกตัวเองอะเนาะ นะคะ มันจบแล้วหรือ แบบเหมือนคนที่แบบต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองอะ โปรดทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับหัวใจของคุณ นะคะ ทำไมฉันถึงบอกความจริงกับคุณไม่ได้ บอกความรู้สึกที่แท้จริงกับคุณไม่ได้ แต่ก็ไม่สามารถปล่อยคุณไปได้นะคะ ดราม่า ฉันถูกบอกเหรอ ฮะ ทำไมฉันถึงรู้สึกสูญเสีย ถูกปิดกั้น ถูกบล็อก ไม่สามารถคุยกับคุณได้ขณะนี้ คุณบล็อกเขา ยังมาหาคุณไม่ได้ด้วยในตอนนี้ ความหลงไหลที่ฉันรู้สึกมันล้นเหลือ ฉันไม่รู้ว่าจะจัดการกับมันยังไง อาจจะเป็นความปรารถนาก็ได้นะคะ ทุกข์มากแหละ เอาให้สุดกันนะคะ ฉันไม่อยากเป็นคนเดิมอีกต่อไป คุณสมควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีกว่า นะคะ คิดถึงจูบของคุณ <laughs> อย่าปฏิบัติกับฉันแบบที่คุณทำฉันไม่สมควรได้รับมัน เพราะว่าคนคนนี้เขาอย่างที่บอกทำไมเขาสัญญากับตัวเองแบบนั้น นะคะ เพราะเขา มองว่า คุณน่ะดีแล้ว จริงคำพูดของเขาเนี่ยคุณน่ะดีแล้ว เขาต่างหากที่ไม่ดี เนาะนะคะ เขาต่างหากที่แบบ ไม่คู่ควรกับคุณนะคะ เนาะ อ่ะ อย่าโทษตัวเองนะคะ คุณก็ดีที่สุดแล้ว ตัวเขาก็ไม่ควรโทษตัวเองนะ ควรแก้ไขนะคะ อ่ะ เขาก็บอกว่า ให้แคร์ความรู้สึกของกันและกันใส่ใจกันเนาะ แก่นแท้ของความรักครั้งนี้มันมีแต่ความจริงใจเด้อนะคะ เห็นอกเห็นใจกันนะนะคะ Passion น่ะ จริงยังปรารถนาในตัวกันและกันมากๆนะ นะคะ เพราะว่าเป็นคู่กันจ้า นะคะ เพราะนั้นถึงเวลาที่ต้องมาเคลียร์เรื่องเดิมๆนะ เรื่องอะไรที่มันไม่โอเคเนี่ย ช่วงที่ต้องห่างกันจริงๆไม่ได้อยากห่างกันเลยนะคะ อ่ะ เคลียร์เรื่องเก่าๆ ลบเรื่องเก่าๆเนาะ นะ ไม่ควรเอามาอย่างที่บอกอะ ถ้ามันไม่ควรไปยึดไปติดที่ใจ อะไรที่มันไม่ดี เอาออก เคลียร์มันออกนะคะ ประมาณนั้น เมื่อ คุณอาจไม่เข้าใจทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้เนาะ นะคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเป้าหมายที่สูงกว่าเสมอ มาเพื่อยกระดับนะคะ มาเพื่อ มันต้องปรับจูนกันจริงๆนะ คุณและเขามาเพื่อยกระดับ เพื่อเลื่อนระดับทางจิตวิญญาณ อีกไม่นานพระพรจะถูกเปิดเผยผ่านความโกลาหล อย่าตัดสินโดยพิจารณาจากความรู้สึกผิดหรือสิ่งที่คิดว่าควรทำ นะคะ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองเนาะนะคะ <coughs> แบบอารมณ์ประมาณว่า ฉันว่าเราทำแบบนี้ดีกว่า ฉันว่าแบบนี้ดีกว่า นะ สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ดีนะคะ แต่การถอยจริงๆมันดีแต่สิ่งที่มันดีอ่ะ มันควรที่จะ แก้ที่จิตที่ใจอย่างที่เขาพูดนั่นแหละนะ ตัวเขาก็รู้แหละว่าต้องแก้ที่ไหนนะคะ เห็นปะ พอห่างกันถึงรู้ เนาะนะคะ จริงๆอ่ะ <coughs> ถ้าเรารู้ทุกขณะจิต ผู้รู้ผู้ตื่น มันก็เบิกบานเนาะ เราต้องรู้ทุกขณะจิตว่า เราควรแก้ที่จิตที่ใจเนาะนะคะ นะคะ อ่ะ อย่างที่บอกเป็นคู่ที่มาเพื่อเลื่อนระดับนะคะการสร้างบุญสร้างบารมีเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะนะอะไรที่มันเป็นของของเรา มันเป็นของของเราอยู่แล้วนะคะนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นนะบางสิ่งบางอย่างต้องกล้าที่จะยอม บ้างนะ เขาก็อาจจะเป็นแบบนั้นด้วยนะคะนั่นเองเปิดใจเนาะนะคะ ให้อภัยกัน ปล่อยให้สถานการณ์มันค่อยๆคลี่คลาย นะคะทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นแหละ นะคะ R U E อ่ะก็จะประมาณนั้น นะคะ เจอละ เคารพตัวเอง นะคะ เหมือนอารมณ์มาจีบกันใหม่อีกครั้งเลยอะ มาง้อมาจีบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่มันจะเป็นความรักที่ดีนะคะ แต่หมอฟ้ามีความรู้สึกว่าเราต้องปรับพลังงานอยู่ ต้องทำงานร่วมกับจิตวิญญาณจริงๆนั่นแหละเพราะว่ามันยังไม่เข้าไม่ถึง นะคะ พลังงานมันยังเข้าไม่ถึงต้องทำงานร่วมกับจิตวิญญาณกลับเข้ามาภายใน นะคะ ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นทำไมคุณและเขาถึงจูนกันไม่ได้ นะคะเพราะมัวแต่ว่า ข้างนอกเรื่องข้างนอก มองแต่เรื่องข้างนอกจริงๆอะ ข้างในเนี่ย มันเหลือเฟือมากมันอุดมสมบูรณ์มากนะคะ ถ้าเข้าไปข้างในคุณจะรู้และเจออะไรที่มัน มหัศจรรย์มากกว่านี้เนาะนะคะนั่นเอง ฟังแค่นี้ <laughs> เหมือนเราต้องไปศึกษากันเองเนาะนะคะเรื่องของการพัฒนาภายในนะคะนั่นเองนะคะไปเสิร์ชไปหานะคะเนาะเพราะว่าต่อให้ใครมาบอกเราวันนี้เรารู้แล้วผู้รู้แล้วอะนะว่าการพัฒนาภายในมันสำคัญน่ะ แต่เราจะตื่นไหมนะคะถ้าเราตื่นเราก็เป็นผู้ตื่นด้วยเนาะแล้วเราก็จะมีความสุขแน่นอนนะคะทำไมการพัฒนาจึงเกี่ยวข้องกับความรักของเรา นะคะ เพราะมันจะมีการยับยั้งชั่งใจมันจะมีปัญญาในการแก้ไขปัญหา มันมีสติอยู่กับตัวเองทุกเมื่อมีแสงสว่างนำทาง นะคะมีบารมีที่จะช่วยประคับประคองความรักของเราไปสู่ฝั่งฝัน เพราะฉะนั้นทุกอย่างทางธรรมเนี่ย เกี่ยวข้องกับความรักแน่นอน ไม่มีธรรมะไม่มีความรักไหนรอด นะคะ ธรรมะเป็นเรื่องของจิตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่จิตที่ใจเรานี่แหละไม่ต้องไปค้นหาที่ไหนนะคะไม่ต้องไปหาธรรมในป่าเนาะหมอฟ้าเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ